สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งเราก็สินั่งถ่ายย่างถ่ายจั่งซี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดกางมุ้งให้งัว มากางมุ้งให้งัวค่ะ คุณสมพงษ์เลาปะติดปะต่อมุ้งให้งัว ขาดเลาก็ปะเอา <laughs> ยามคืนยุงหลาย ยุงหลายเพิ่นก็เลยสิกางมุ้งให้งัวเพิ่น จักหน่อยก็สิออกมาจักตัวบุ หนึ่ง อยู่เดี๋ยวนี้มีอยู่สี่ตัว เดือนกันยาติเคยออกมา ยุงก็หลาย ยืนอยู่นี่ยังมียุง เดือนกันยาก็สิออกมาอีกสองตัว เป็นหกตัว งัวก็ถืก อยู่ซื่อบ่เป็นเฒ่าสมพงษ์ นอนอยู่ก็หาแต่แนวคิดหาแต่แนวเฮ็ด ฝนก็ตกรินปรอยๆ มาแล้ว ฝนตกปรอยๆ ป้าเลาเฮ็ดหยังเนาะ ฮะ
เขามีแนวติดอันนั้นปะ
ติดอะไร
สังกะสี
อันแนวติดสังกะสีแปลว่าหยัง
ที่เหลี่ยมนะ หัวนะ นี่เนาะ
มีอยู่ ซื้อมาไว้แต่โดนแล้ว จักสิอยู่ไส เอามาแปะท่อน้ำ แปะท่อน้ำก็
ก็ย้อนยกนี้ออกเลย
แปะได้ ฮะ
ไม่ใช่
อันใด สังกะสี มันรั่วตินั่น ของงัวก็รั่ว มันรั่ว มันรั่ว โอ้ย แหงนแท้แล้วแม่นหยังเด้อพี่น้อง เบิ่งเลนใต้แว่นตาบ่เห็นหุ่ง ชีวิตบ้านๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ไป หาแนวเฮ็ดไป บ่ได้หาเงินซุมื้อ จักว่าได้เงินไสใช้ พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำ ลงหนอง ลงเก็บผักบุ้งแหน่ เก็บหอยแหน่ ไปซั้นล่ะ แกงขี้เหล็กแหน่ แกงหน่อไม้แหน่ หน่อไม้ก็ออกเรื่อยๆ หน้าฝนแล้ว มาเฮ็ดนี่ล่ะชีวิตผู้เฒ่าบ้านๆ มาลองเบิ่ง สองเฒ่ายายตานี่ล่ะ อาชีพเฮ็ดนาอยู่ที่บ้านนอก <laughs> นาเฮ็ดงานงอกๆ นี่แหละ มื้อนี้โชว์หน้าเด้อพี่น้อง โชว์หน้า ไปร้องเพลงลงอันนั้นก็ <laughs> ติดอีกแล้ว แป๊บ ลงแป๊บเดียวได้ 300 ติดอีกแล้ว ลบถิ่มอีกแล้ว ติดบักเอ้อเฮ้อ ค่อยหยิบค่อยแกะค่อยแงะค่อยไง่ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สั้นๆมาทักทายส่งงานพี่ยู ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันแย่งกันสวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ